สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid นะครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับวันนี้เราติดตั้งที่บ้านคุณกานต์ครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับติดตั้งระบบ on grid ยี่ห้อ PSI ครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ แผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับรับแสงได้สองด้านนะครับทั้งหมดหกแผงครับ วันนี้เป็นหลังคาลอนคู่ครับ นี่ครับบนหลังคาลอนคู่ครับ เราต้องนำแผ่นไม้ครับขึ้นมาวางก่อนครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งครับนี่ครับ เราก็จะมีตัว ยึดบนหลังคาลอนคู่โดยเฉพาะนะครับ นี่ครับก่อนที่เราจะยึดน็อตลงไปครับต้องใส่ พี ยู นะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ เสร็จแล้วใส่ ตัว A-hook นี่ครับที่ประกอบกับ L feed นะครับยึดลงไปครับ
เอายัง
นี่ครับยึดลงไปครับให้แน่นครับ นี่ครับแน่นหนาครับ ตัว A-hook ครับจะรับกับรอนคู่พอดีครับตัวนี้เป็นตัว L feed ครับแปดเซนครับ นี่ครับระบายความร้อนใต้แผงครับก็พอดีครับสูงจากพื้นขึ้นไปประมาณสิบห้าเซนนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับทุกขั้นตอนครับตรงนี้ครับมี พี ยู ครับแล้วก็ใต้ตัว A-hook จะมียางรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับตัว A-hook ครับ นี่จะยึดกับ รอนคู่ครับ อุปกรณ์ยึดจับบนหลังคารอนคู่โดยเฉพาะนะครับประกอบกับตัว L feed ครับแปดเซนครับ นี่ครับ ใต้ตัว A-hook ครับจะมียางรองครับตัวนี้ครับวันนี้ บ้านลูกค้านะครับเป็นตัวแปรไม้ครับแล้วก็ต้องยึดน็อตเป็นไม้นะครับ นี่ครับแล้วก็จะทำแบบนี้ครับทุกตำแหน่งครับทุกขั้นตอนครับ ยึดลงไปครับให้แน่นหนาครับ
แล้วเหมือนกันอ่ะตัวแรกตัวสองนะ
เนี่ยตอนนี้ครับ กำลังทำการยึดตัว A-hook ครับลงไปที่รอนคู่ครับ
คิวพ่อนอนห้านิ้ว
นี่ครับใส่ พี ยู ครับ
นอนห้านิ้ว
นี่ครับ
ในกล่องสเปรย์อะคิว
นี่ครับตอนนี้ครับยึด A-hook ครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ
เอาเราจะเล็กกว่า
นี่ครับทุกตำแหน่งครับนี่ครับมี พี ยู ครับมียางรองครับนี่ครับ แน่นหนาครับ นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการยึดตัว A-hook ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำรางเลียวครับขึ้นมายึดติด กับตัว A-hook ครับตัว L-feed ที่เรายึดไว้นะครับ บนหลังคาล้นคู่ครับต้องนำแผ่นไม้ขึ้นมาวางนะครับ เพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักนะครับไม่ให้ ลงน้ำหนักไปทิศทางเดียวกันนะครับ ตอนการยึดรางเดียวครับกับตัว A-hook ครับนี่ครับตัวนี้ตัว L-feed ครับยึดกับตัวล็อก L-feed นะครับ นี่ครับตรงช่องรางเดียวครับจะมีร่องครับยึดกับตัว L-feed ครับตัวนี้เอาไว้ยึด mid clamp end clamp ครับแล้วก็เอาไว้วางแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับขั้นตอนการยึดรางเดียวครับนี่ครับ นี่ครับล็อกแน่นหนาครับ นี่ครับ
ไม่ต้องโทรพี่
นี่ครับตอนนี้กำลังทำการยึดรางเดียวครับ นะครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเลียวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราเดินท่อนะครับตรงนี้เป็นท่อเหล็กครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ เนี่ยตามมาตรฐานการไฟฟ้าครับ นะครับกำลังทำการเดินท่อครับตอนนี้ครับ นะครับกำลังทำการเดินท่อครับตอนนี้ครับท่อภายในครับเป็นท่อเหล็กนะครับท่อ อี เอ็ม ที ครับ ตรงนี้ชุดควบคุมครับ เดินท่อครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะร้อยสายลงมาครับ จากชุดควบคุมนะครับ นี่ครับ ร้อยสายลงมาครับจากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาเข้าที่ชุดตู้ combiner นะครับตัวนี้ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการร้อยสายครับ นี่ครับวันนี้ครับสาย พี วี ที่เราใช้ครับสาย พี วี เบอร์สี่ square mil ครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ ก็ เส้นนี้เป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู ครับเบอร์สิบครับเป็นชุดสายกาวครับ นี่ครับวันนี้เราติดตั้งแผงทั้งหมดหกแผงครับ ก็สามร้อยโวลต์ครับ สายโซลาร์เซลล์ครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับสบายครับผมเดินสายวันนี้ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับนี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับกำลังทำการร้อยสายครับไปที่ชุดควบคุมนะครับ
ย้อนไปมันขึ้น
กำลังทำการร้อยสายครับขึ้นไปที่ชุดควบคุมครับแล้วก็ ดึงสายขึ้นไปที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับสายจาก แผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาครับ ภายในครับเดินเป็นท่อ อี เอ็ม ที นะครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝนครับ ช่างกุ้งครับกำลังทำการเก็บงานครับ เอาแตกครับ เนี่ยตรงนี้ครับเดินท่อภายนอกครับเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี ครับ ช่วงโค้งช่วงงอครับก็เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับ เนี่ยครับจากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาที่ชุดควบคุมครับเนี่ยเป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับเข้าไปข้างในครับ นี่ครับตอนนี้เดินท่อร้อยสายครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับเราทำการร้อยสายครับเสร็จเรียบร้อยครับ ไปถึงตรงตำแหน่งนะครับ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเข้าหัว ซี โฟร์ นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับต้องเข้าหัว ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียครับ ใส่พินเข้าไปที่คีมย้ำนะครับ ครับสอดสายเข้าไปครับ ย้ำให้แน่นครับ แล้วเช็คครับ นี่ครับ ดึงไม่หลุดครับ สอดสายเข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ นี่ครับ เช็คชัวร์ครับเนี่ยดึงไม่ดึงไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับ ขั้นตอนการล็อกหัว ซี โฟร์ ครับ จะมีตัวล็อกอยู่สองอันนะครับ ตัวด้านหน้าครับจะอยู่กับที่ครับ จะล็อกเฉพาะตัวท้ายนะครับ นี่ครับ สายจะไม่หมุนตามครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เช็คชัวร์ครับ เช็ค pin ด้านในครับ เช็คท้ายครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งฝั่งครับ อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นขั้วบวกครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับขั้วบวกครับ เข้าหัว ซี โฟร์ เป็นตัวเมียครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับ สอด pin เข้าไปที่คีมย้ำครับ เสร็จแล้วสอดสายเข้าไปครับ นี่ครับ ย้ำให้แน่นครับ เสร็จแล้วเช็คที่รอยย้ำครับ นี่ครับ เช็คชัวร์ครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ สอดสายเข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ เสร็จแล้วจะดึงไม่ออกนะครับ นี่ครับ ล็อกท้ายครับ ใส่ยางรองกันน้ำครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับ ขั้นตอนการล็อกหัว ซี โฟร์ ครับ ตัวล็อกจะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวด้านหน้าอยู่กับที่ครับ หมุนท้ายครับ นี่ครับ เช็คชัวร์ครับ เช็ค pin ด้านในครับ เช็คท้ายครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเข้าหัว ซี โฟร์ นะครับ เดินท่อร้อยสายครับ นี่ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ ก่อนที่เราจะขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับ แผง ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับยี่ห้อ PSI ครับ bifacial ครับ รับแสงได้สองด้านนะครับ แรงดันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์นะครับ ตอนที่อยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ รับแสงได้สองด้านครับ ด้านนี้ด้านหลังนะครับ นี่ครับ แรงดันอยู่ที่ สี่สิบหก โวลต์ครับ นี่ครับ ขนาดว่ารับแสงด้านหลังนะครับ ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ได้ฉลากเบอร์ห้าครับจากกฟผครับ
ด้านหน้าสี่เจ็ดแล้ว
นี่ครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับ tier หนึ่งนะครับ นี่ครับ แผง tier หนึ่งครับ เอส พี ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่เช็คชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดหกแผงครับ ก็ทำการวัดแรงดันทั้งหมดทั้งหกแผงนะครับ นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ครับกำลังจะขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ
ยามเก่าแหลกลงลุ่มมาเลย
มาแล้วแผ่นที่หนึ่งครับ
กลางอ่ะ
มานะครับแผ่นที่หนึ่งครับ
ไปไหน
นี่ครับแผ่นที่หนึ่งครับใช้ตัว End Clamp ครับในการยึดจบของแผงนะครับจะยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับไว้อยากลงที่ขอบแผงครับตรงนี้อยากลงที่ขอบรางนะครับ นี่ครับชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับ
ดึงก้าเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับล็อกเรียบร้อยครับแผ่นแรกครับนี่ครับ แผ่นที่หนึ่งครับ ทุกแผ่นครับเราเล็งระยะแนวเชือกนะครับ แผ่นที่สองครับมาแล้วครับ เนี่ยครับวันนี้ครับ เราต่ออนุกรมกันทั้งหมดหกแผงนะครับ เนี่ยใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราใช้ cable tie ครับ ล็อกหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงครับเพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานนะครับ สาย cable tie ครับ ทนทนอุณหภูมิได้แปดสิบห้าองศาครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ร้อนสุดก็ไม่เกินเจ็ดสิบองศานะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็นำแผ่นลงมาครับ นี่ครับเล็งระยะแนวเชือกนะครับข้างบนครับ ตัวล็อกระหว่างแผงครับตัวนี้ครับใช้ตัว mid clamp ครับ นี่ครับ อุปกรณ์ mounting ครับ PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับไม่ต้องใส่แผ่นรองกาวนะครับนี่ครับติดตั้งง่ายครับ ปลอดภัยครับ นี่ครับ มาตรฐานครับเสร็จแล้วก็ดันเข้าไปชิดครับ เล็งระยะแนวเชือกครับ
ใช่ไหม
นี่ครับตรงแล้วก็ล็อกเลยครับ นี่ครับ แผ่นที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับตรงนี้ครับแผงรุ่นใหม่ครับรับแสงได้สองด้านครับ นี่ครับประโยชน์นะครับระบายความร้อนใต้แผงได้ดีครับ ถ้าเป็นหลังคา ลอนคู่ครับจะผลิตไฟเพิ่มได้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็นำแผ่นลงมาครับทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนครับ นี่ครับแผ่นนี้แผ่นที่สามครับ นี่ครับแผ่นที่สี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับแผ่นนี้ครับแผ่นที่สี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วแผ่นที่ห้าครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนนะครับ นี่ครับ แผ่นที่หกครับนี่ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ ต่ออนุกรมกันครับ
ที่ไปเลย หอที่ระบายน้ำดิ
รัด cable tie ครับไม่ให้หัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝนโดยตรงครับเพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็นำแผ่นลงมาครับ มิดเคมครับ มิดแคมครับ ตัว ล็อกระหว่างแผงครับ นี่ครับ
ตลกอะเดินไปตรงของฮาละ
นี่เสร็จแล้วก็เล็งระยะครับ
ผมไม่อย่างมันขึ้น
เล็งระยะแนวเชือกครับ นี่ครับ ทุกแผ่นครับจะตรงกันหมดนะครับ
ล็อกเลย ใส่
นี่ถ้าตรงก็ล็อกเลยนะครับ
คนว่าจะที่ซักสีแต่ละ
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
เดี๋ยวแนวลูกพี่สั่ง
นี่ครับ วันนี้ครับแผงโซลาร์เซลล์ครับ องศาไม่เกิน ยี่สิบห้า องศานะครับ เวลาฝนตกลงมาครับ จะมีน้ำขังแถวขอบแผงโซลาร์เซลล์ครับ เราต้องใช้ตัวช่วยครับ ตัวระบายน้ำครับ นี่ครับ ตัวระบายน้ำครับ เวลาฝนตกลงมาครับ น้ำจะไม่ขังขอบแผงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ฝนตกลงมาน้ำก็จะเดินลงไปครับ ตัวช่วยครับ นี่ครับ แผ่นละสองตัวนะครับ นี่ครับ น้ำจะได้ไม่ขังขอบแผงนะครับ นี่ครับ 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 เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ตัวระบายน้ำครับ ทุกแผ่นครับ นี่ครับ น้ำไม่ขังขอบแผงครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวครับ เข้ากับตัวล็อกกาวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวล็อกสายกาวครับ เชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับ จะมีหมุดเล็กๆครับนี่ครับอยากลงที่ขอบล่างครับ
ตู่มันย่ำหน้ากูแน่
จุดนี้ครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้นะครับ
โอเคครับใส่งานใช่ไหมครับ
นี่ครับ เสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ นี่ครับ มีหมุดเล็กๆครับ อยากลงที่ขอบรางครับ ตัว N clamp ครับ หมุดเล็กๆอยากลงที่ขอบรางครับ ตัวนี้อยากลงที่ขอบแผงครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดครับ เวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับ หรือไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานครับ อุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ ใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ชุดรางเดียวครับ กี่ชุดแล้วก็ต้องใส่ชุดสายกาวไว้นะครับ สายกาวที่เราใช้ครับเป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ
ผมว่าจะเป็นมาเตอร์
ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าครับ ใช้สายเบอร์หกขึ้นไปนะครับ นี่ครับ
มา
ก่อนที่เราจะยึดสายกาวลงไปครับ ต้องปอกเห็นสายทองแดงก่อนนะครับ นี่ครับ ปอกเห็นสายทองแดงครับ เสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปครับ นี่ครับ แถวข้างบนแล้วก็แถวข้างล่างนะครับ ปอกให้เห็นสายทองแดงนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วดึงให้ตึงครับเพื่อความเรียบร้อยครับ
ลงมาทำเลย
ล็อกเข้าไปให้แน่นครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ ติดตั้งชุด สายกาวนะครับ วันนี้เราจะตั้งทั้งหมดหกแผงครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะลงมาทำการติดตั้งชุดควบคุมครับ ตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ในห้องควบคุมครับ ขั้นตอนนี้ครับกำลังทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้กำลัง หาแนวติดตั้งชุดรางครับ นี่ครับ ตู้คอน sumer ลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้จะทำการเดินท่อครับ เดินรางไวเวครับ เนี่ยครับตอนนี้ครับติดตั้งชุดควบคุมครับตัว combiner ครับตัวอินเวอร์เตอร์ครับ ติดตั้งชุดรางไวเวครับตอนนี้ กำลังทำการเดินท่อครับเข้ามาครับ เนี่ยตรงนี้ครับตัว combiner ครับเบเกอร์ ดี ซี ครับฟิว ดี ซี ครับสายกันฟ้า ดี ซี ครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เราติดตั้งหนึ่ง string ครับชุดสายกาวครับติดตั้งเรียบร้อยครับตัวนี้เบเกอร์ เอ ซี ครับเบเกอร์ ไอ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้เป็น สายกันฟ้า เอ ซี ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับตอนนี้ทำการเชื่อมต่อครับจากตู้ combiner ครับเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้อินเวอร์เตอร์ครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดครับ ชุดไฟ ดี ซี ครับจากตู้ combiner ครับเข้าที่อินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้รับส่งสัญญาณครับ Wi-Fi ครับดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับ ชุดสายนี้เป็นชุดไฟ เอ ซี ครับ เวลาโซลาร์เซลล์ครับผลิตไฟได้ครับ อินเวอร์เตอร์ผลิตไฟนะครับเสร็จแล้วก็จะย้อนกลับมาเข้าที่ตู้คอน sumer มาลูกค้าครับ นี่ครับ นี่ครับ อินเวอร์เตอร์ผลิตไฟได้ครับจะผลิตไฟย้อนกลับมาที่ชุดควบคุมครับตู้คอน sumer ครับตัวนี้ครับ นี่ครับชุดนี้จะใช้ไฟได้ทั้งหมดนะครับตอนกลางวันครับตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับกันไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้ครับ ใช้ไฟน้อยก็ผลิตน้อยครับใช้ไฟเยอะก็ผลิตเยอะนะครับตัวนี้ครับตามมาตรฐานของการไฟฟ้าครับ นี่ครับตอนนี้เราทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการทดสอบระบบนะครับ เนี่ยครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการทดสอบระบบนะครับเนี่ยตอนนี้อินเวอร์เตอร์ครับทำงานเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ วันนี้ ฝนตกครับ แดดไม่ค่อยเยอะครับผลิตไฟได้สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับก็ยังผลิตได้นะครับผลิตตามการใช้งานครับภายในครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงครับถ้าวันไหนแสงดีครับอุณหภูมิได้ครับผลิตไฟได้เยอะครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ วันนี้เราติดตั้งที่บ้านพิการครับ อำเภอเมืองครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผมชุดนี้ครับเป็นชุด พี เอส ไอ ครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับ ผลิตไฟได้ครับสูงสุดครับ สามพันสามร้อย วัตต์นะครับช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สองพัน บาทครับผม นี่ครับ ติดตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานครับประหยัดคุ้มค่าคืนทุนแน่นอนครับ ชุด on grid ครับประหยัดค่าไฟตอนกลางวันครับชุดไฮบริดครับมีแบตเตอรี่ครับ ช่วยไฟตกไฟดับได้ดีครับชุด off grid ครับบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าเข้านะครับ ศึกษาการติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับแต่ละระบบก่อนเลือกติดตั้งได้นะครับ ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขอบคุณพี่การครับขอบคุณที่มั่นใจและเรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผมขอบคุณมากครับ